สถานที่นี้เนี่ยนะฮะมีชื่อว่า Avenue of Statue นะครับ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเขาเอาพระพุทธรูปมาทิ้งกันนั่นแหละนะครับ เป็นสุสานพระพุทธรูปนั่นแหละ กรุณาห้ามปีนเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุแล้วไง อุ้ยเหี้ยละทำอะไรกันนะตำรวจมาทำอะไรวะ โย Happy Halloween ยังหรอกวันต่อไปนะฮาโลวีนเอาว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมากับ vlog ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลย วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันใกล้ฮาโลวีนแล้ว เราก็เลยจะพาไปดูเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งลี้ลับของฮ่องกงเหรอวะแต่ว่ามันอารมณ์ประมาณว่าเป็นสถานที่ที่คนเขาเอาพระพุทธรูปมาทิ้งกันนะครับแต่ว่าเป็นสุสานของพระพุทธรูปนั่นเอง ก็คือมีเป็นหมื่นองค์อะครับอยู่ที่นั่นอะนั่นแหละวันนี้เราก็จะไปดูกันว่ามันจะน่าขนลุกน่าค้นหาขนาดไหนนะครับแล้วก็พอเราไปดูตรงนั้นเสร็จเราจะตอนนี้เขามีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่ตรงอ่าวนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียว กูกูกู
Run, run after you, like you would do. But there's nothing fake about you. Baby, you got it. There's nothing fake about you. Baby, you got it. There's nothing fake about you. Baby, you got it. There's nothing fake about you. That baby, you run after you, like.
เย้ขึ้นมาได้เรื่อยคนแรก ว้าว ถึงแล้วครับทุกคนเคนเนดีทาวน์ยังไม่ถึงที่หมายของเราหรอกนะครับ แต่ว่าเอาว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อรถเมล์ต่อแล้วแหละ โอเค แต่บัตรออกก่อนทุกคน เมื่อกี้แม่ง fail อ่ะคือไอ้ที่แตะบัตรมันเป็นไฟใช่ปะมันก็เลยไม่เป็นสีดำแล้วมันก็ทำ transition ไม่ได้ หมดกันภาพสวยๆของเรา เอาแบบนี้ก็ได้ ถึงป้ายรถเมล์แล้วครับมันไม่เชิงรถเมล์มันเป็นป้ายรถตู้ขสมกนะครับ นี่ขสมกของฮ่องกงเป็นอย่างนี้นี่แหละ นี่มาดูขสมกที่นี่ดีกว่าสู้ขสมกบ้านเราได้หรือเปล่าหน้าตารถก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคันเหลืองนั่นไม่ใช่นะคันเหลืองรถวอนะครับ นี่เข้ามาข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดกว้างขวางนะทุกคนนี่มีกระดิ่งให้กดด้วยนะถ้าเป็นบ้านเราก็ตะโกนนะครับ
Run after you, like a fool would do. But
ถึงแล้วครับนี่เป็นที่ที่แปลกมากเลยนะ ไม่เคยมาสถานที่อะไรแบบนี้มาก่อนกูลืมไปกูพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยนี่หว่าเนี่ยดูตึกรามบ้านช่องแบบว่าแปลกอะตรงนี้นี่นะมองดีๆเหมือนญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไป Waterfall Bay Park นะ Holy cow ฉันรู้สึกได้ว่าฉันน่าจะหลงในอีกไม่นาน และฉันก็รู้สึกอีกอย่างว่าคนมองฉันเต็มไปหมดเลยนะ
Run, run after you, like you would do. But run after you,
นะครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเป็นแบบว่าสวนสาธารณะนะทุกคนนี่เราจะเดินไปถึงตึกนู้นครับไอ้ข้างล่างตึกนี้เนี่ยมันจะมีน้ำตกเว้ยแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้พระพุทธรูปหมื่นองค์ของผมนี่มันอยู่ไหนปรากฏว่าเดินเลยมาต้องนานแล้วครับมันอยู่นี่ครับ พีเด้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปอันนี้ก็ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อ เนื่องจากว่าประตูมันล็อกนะครับแต่ว่า <laughs> คนที่นี่แม่งก็ปีนเอาอย่าไปดูถูกคนฮ่องกงเขานะประชากรทั้งหลายที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นประชากรที่ trespass หมดเลยครับเพราะประตูมันล็อกครับนู่นๆเขาต้องปีนกันอย่างนั้นอะ เหตุมันเกิดมาจากการที่ว่าผมเนี่ยอยากข้ามมาตรงนู้นแต่ขี้เกียจถอดรองเท้านะครับ โอเค bro นี่น่าจะเป็นแบบว่าอารมณ์มันป้องปราการล้างไหมเข้าได้ปะวะ นี่แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะมี ลายสถาปัตยกรรมนะครับอ่านไม่ออกนะครับทุกคนมีร่ม Squid Game ด้วยนะฮะทุกคนคิดไงครับถ้าสมมติว่าสถานที่นี้จะเป็นสตูดิโอแห่งใหม่ผมแต่ว่ามานั่งตัดคลิปในนี้อะไรเงี้ยนะฮะ คีเพอร์เจอร์ให้ออกดีกว่าอยู่ในนั้นแล้วมัน creepy เหมือนกันนะทุกคนคือข้างล่างมันเหมือนเป็นแบบเป็นขี้เถ้าอะไรด้วยอ่ะเหมือนเขาแบบทำพิธีอะไรกันปะวะ หน้าผาและน้ำตกอยู่ข้างหน้ากรุณาห้ามปีนเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุแล้วไง แล้วไงล่ะมึงกองตกเลยนี่ไงไปขัดคำสั่งเขาไงแต่กูก็ปีนอยู่ดี วิละอุ้ยเขาทำอะไรกันนะ ตำรวจมาทำอะไรวะยิงแหกกฎอยู่เดินมา field report เดินมาทำอะไรตอนนี้ โอ้โหนี่มันไม่ธรรมดานะอ้าวมีกองถ่ายด้วยชิบหายแล้วไม่มีกองถ่ายนั่นก็แปลว่าเราจะเดินทัวร์ไม่ได้นะครับอันนี้คือบอกว่าหมื่นองค์นี่คือแบบเชื่อดูดิเต็มไปหมดเลยทุกคนมียันข้างบนนะครับอันนั้นไม่น่าเกี่ยวนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะก็คือสถานที่แห่งเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเขาเอาพระพุทธรูปมาทิ้งกันนั่นแหละนะครับเป็นสุสานพระพุทธรูปนั่นแหละบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับพระพุทธรูปอยู่ทุกซอกทุกมุมครับทุกคนน่าเสียดายที่ไปตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นแบบว่ามีเยอะมากเลยเดินไปตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าติดกองถ่ายนะครับแล้วเราก็เลือกมาวันเดียวกับเขานะครับได้ไหม ได้ thank you นี่บรรยากาศแบบเร็วๆนะฮะเราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้คำเตือนกรุณาห้ามเล่นหรือว่ายที่ชายฝั่งนี้ มึงลองห้ามเขาดิคนฮ่องกงอ่ะไปตอนนี้เราก็ รอเดินกลับนะครับนี่เขาถ่ายเรื่องอะไรกันวะ วันนี้อยากเห็นจริงอยากโดน spoil อ่ะดูมุมนี้อาจจะดูหลวมๆนะแต่ถ้าเราแบบว่าถ้าเราซูมเข้าไปมันก็จะดูโคตรเยอะนะฮะแต่เหมือนว่า pan ไปไหนก็จะเจอแต่พระพุทธรูปครับทุกคนไปกลับดีกว่า เย่ถึงแล้วเอาซะหอบแหกๆเลยตอนรถเมล์ครับแต่มีความรู้สึกแปลกๆเพราะว่าเรายืนต้นแถวเว้ยนั่นแปลว่ารถเพิ่งไปเย่ ลุงมองอะไรอ่ะลุงไม่เคยเห็นคนถ่าย vlog เหรอยูทูบเบอร์ที่หน้าตาดีที่สุดในโลกอะลุงเอาลุงกวนหน้าหนีเลย มาแล้ว ฮ่องกงตอนเย็นรถติดเหมือนกันนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไฟแดงอะไรเงี้ยเรียกว่ารถเยอะเฉยๆไม่ใช่รถติดแล้วกัน ว้าวฮาโลวีนฮาโลวีนก็มีคนแต่งตัวเป็นไอ้นี่ด้วยทุกคนอะไรวะ Squid Game แล้วก็ไอ เด็กเปรตนะครับนี่แหละครับทุกคนบรรยากาศฮาโลวีนที่ฮ่องกงฮะประมาณนี้ทุกคนแบบว่าแต่งตัว costume นะแล้วก็มี ฟักทองยักษ์ครับมีฟักทองยักษ์อยู่ตรงนู้น ประมาณนี้ครับฮาโลวีนตรงอ่าววิกตอเรียไปปิดคลิปดีกว่าแบตจะหมดแล้วด้วยบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ